สวัสดีครับผมก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องของตัว Follow me home เนี่ยมันใช้งานยังไง หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้แล้วหลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบว่ารถตัวเองที่มีอยู่เนี่ย Follow me home อ่ะมันใช้ยังไง ไม่ใช่แค่ Peugeot นะ แต่เป็นสำหรับทุกรุ่นจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันไปดีกว่า
สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมสุรพีเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้topic ที่เรากล่าวไว้ในข้างต้นกันไปแล้วในเรื่องของตัว Follow me home มันใช้งานยังไงและเบื้องต้น ต้องดูตรงไหนนะครับผมเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อันดับแรกเนี่ยตัว Follow me home นะครับผมก็คือตัวที่จะเวลาเราดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตัวไฟหน้าของตัวรถเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับผมเพื่อบางทีบ้านบางท่านเป็นที่มืดเป็นอะไรอย่างเงี้ยตัวไฟตัวนี้ก็จะคอยแบบเป็นตัวส่องสว่างให้นะครับเพื่อให้เข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับ แต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าวิธีการใช้งานมันเป็นยังไงและ Follow me home เนี่ย มันถูกเปิดแล้วหรือยังนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เราจะไปดูกันว่ามันทำงานกันยังไง แล้วได้เปิดระบบแล้วหรือเปล่านะครับผมอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่แบรนด์ Peugeot เนาะอันนี้คือวิธีการใช้งานอะเหมือนกันทุกแบรนด์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับวิธีการใช้งานนะครับผมอันดับแรกเราต้องเช็คดูก่อนเนาะว่าตัว Follow me home ของเราอะเปิดแล้วหรือยังนะครับผมสำหรับ Peugeot วิธีเช็คนะครับผมก็คือให้กดปุ่มนี้ นะครับผมแล้วก็กด นี่อันนี้เลย Vehicle นะครับผม Setting นะครับผมพอเราเปิดตัวนี้แล้วนะครับผมให้เราดูว่า ตัวนี้มันได้เปิดทำการไว้หรือยังนะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์ต้องบอกก่อนว่าวิธีเปิดไม่เหมือนกันนะในสึงการเช็คระบบอะครับผมแล้วเราก็เข้าที่ Headlight นะครับผมแล้วเราก็เนี่ยฮะถ้าเป็นตัว Peugeot จะเรียกว่า Guide Me Home Lighting นะครับอย่างอันเนี้ยเปิดไว้อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมเปิดไว้อยู่แล้ว แล้วเราก็ดูว่าเวลาที่เราเซตอะไว้เท่าไหร่ อย่างอันนี้เซตไว้ 30 วินะครับผมก็จะปรับให้มันเป็นประมาณ 1 นาที นะครับผมพอปรับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็กด back เป็นอันว่าเรียบร้อย เวลาใช้งานง่ายมากครับผมก็คือแค่ นะครับผมเข้าไฟนะครับผมเข้าโหมดของไฟก่อนไปที่ auto นะครับผมทุกรุ่นจะใช้เหมือนกันหมดเข้าไปที่ auto แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้ดับเครื่องยนต์ พอดับเครื่องยนต์แล้วนะครับผมสังเกตนะฮะ ให้ดันไฟสูง1ครั้ง เห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็จะไม่ดับละแล้วคราวนี้เราก็ลงจากรถนะครับผมแล้วไฟก็จะไม่ดับไฟก็จะติดค้างไว้อย่างนี้ ยันถึงเวลาที่เขากำหนด แล้วไฟเขาก็จะดับเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นวิธีการแนะนำนะครับในส่วนของการใช้งาน Follow me home นั่นเอง ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งเนาะว่าแต่ละแบรนด์มันใช้งานไม่เหมือนกันแต่หลายๆท่านนะที่มี Follow me home แล้วยังไม่ทราบว่ามันใช้งานยังไงหรือว่าบางท่านทราบแล้วแต่แค่เอ้ยทำไม Follow me home มันยังไม่ติดยังไงลองเช็คดูก่อนนะครับผมอย่างที่ผมได้แจ้งเนาะสำหรับวันนี้ก็ ลากันดีกว่าเนาะสำหรับใครชอบอะไรแบบนี้ครับก็กด follow กดติดตามไว้นะครับผมกด subscribe ไว้ได้เลยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยเหมือนเดิมนะครับผมยังไงวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ